ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในไอคอนสยามนะครับ ในวันสงกรานต์วันแรกของปีนี้นั่นเองหรือว่าวันที่ สิบสาม เมษายนนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะ พาเดินชมบรรยากาศไปในห้างไอคอนวันนี้กันนะครับ ว่าบรรยากาศคนเป็นไงบ้างนั่นเองนะฮะแต่ว่าตอนนี้ครับจุดที่ผมเจอเลย ชัดมากคือ ไดโนเสาร์ครับ อยู่ตรงทางออกไปตรงโซนเล่นน้ำนะครับนี่นะนี่ เข้ามาปั๊บ เจอไอ้เจ้านี่นะครับ ไดโนเสาร์นั่นเอง คนก็ลุมถ่ายรูปกันใหญ่เลยนะฮะคนดังนั่นเองนะครับหน้า นะไปต่อกันดีกว่านะครับ มาชมบรรยากาศภายในห้างไอคอนวันนี้กันนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะ คนก็ค่อนข้างเยอะนะครับ มีทั้งมาเป็นครอบครัวนะครับ ต่างชาติก็มีนะทุกคน มาใน มาเดินเล่นที่ไอคอนสยามกันนะ คนค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะมากนะฮะ แล้วก็แน่นอนครับ ด้านหน้าห้างรถก็ค่อนข้างติดเช่นกันนะครับ ผมใช้เวลานั่งรถเมล์นะครับ จาก อ่า ประตูคลองสานนะฮะมาถึงตรงนี้ก็กว่าจะผ่านมาได้เกือบ ที่สิบนาทีนะครับ เกือบสิบนาทีเลย เดี๋ยวเราขึ้นบนกันดีกว่า อันนี้ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งนะฮะ คนมาเดินเดินห้างก็เยอะนะครับ ค่อนข้างคึกคักมากสำหรับวันนี้นะ อืม เหมือนเราจะคุ้นตาอยู่นะ เหมือนเราเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะฮะ นี่นะครับ บรรยากาศคนภายในห้าง ไอคอนสยามนะครับ
สองพันยี่สิบสามนั่นเองนะคะณไอคอนสยามค่ะณไอคอนสยามมหาการเจ้าพระยามหาสงกรานต์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นเองนะคะวันนี้นะคะมาเดินเล่นนะคะแล้วก็ยังได้เจอเจอนะคะกับเอ่อ performance นะคะหรือว่าเอ่อในส่วนของโชว์มากมายเลยนะคะกันที่ไอคอนสยามแห่งนี้ละค่ะอย่าลืมนะคะว่าทุกท่านสามารถที่จะเดินเล่นนะคะซึ่งเรามีอีเวนต์นี้นะคะทั้งหมดสามโซนด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นโซนที่เรามีอยู่ตอนนี้
อันนี้ก็เป็นจุด
ที่
ลานกิจกรรมนะครับ
เรา เรียกว่านะคะเจริญนครหอนั่นเองนะคะชั้น เอ็มค่ะแล้วก็
มีอีเวนต์ต่างๆให้เล่นด้วยนะ
มี ส่วนที่ไปเล่นมานะคะบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยานะคะชั้น G ค่ะซึ่งอยู่บริเวณด้านล่างหรือว่าเลี้ยวซ้ายนะคะชั้น G นั่นเองค่ะแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะคะทางด้านบนใครอยากจะส่งน้ำพระนะคะวัดสลาหอชั้นหนึ่งนั่นเองนะคะก็สามารถที่จะได้พบกับง่ายๆนะคะในครั้งนี้เลยเอาละค่ะคาดว่านะคะทุกท่านคงพร้อมแล้วล่ะนะคะคงอยากจะฟังเพลงเพราะๆนะคะในบรรยากาศนะคะที่เขาเรียกว่า น่ารักม่วนชื่นเลยนะคะสำหรับสงกรานต์ไทยนะคะดนตรีของเราก็พร้อมแล้วเช่นกันเนอะ
ห้างไอคอนสยามเนี่ยผมบอกตรงนะว่าเป็นห้างที่ค่อนข้างใหญ่นะทุกคนค่อนข้างใหญ่มากนะครับ พวกแบรนด์หรูต่างๆก็จะมา เปิดร้านนี้กันเยอะนะ นะครับขนาดนั้นนะ บอสก็มานะ มันมีให้กับมีแบรนด์แบรนด์ชั้นนำมาเยอะคอตนี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Apple Studio นะฮะ เป็นศูนย์ Apple ที่ใหญ่ แห่งหนึ่งของในไทยเหมือนกันนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ผมอาจจะไม่ได้พาเดินครบทุกชั้นนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดพาเดินครบทุกชั้นนี่น่าจะ ยาวแน่นะครับ เพราะว่าห้างนี้นี่มีหลายชั้นนะครับ แล้วก็ค่อนข้างใหญ่ด้วยนั่นเองนะฮะ ก็เอาไว้ถ่ายให้ชมกันบางส่วนนะครับ แต่ที่ดูเนี่ย อ่า บันไดเลื่อนมีหลายจุดนะ มีหลายจุดอยู่นะครับ คุยกับป้าย มีทุเรียนบุฟเฟ่ด้วยนะครับ อ่า ป้ายระบุเป็น ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับ ทานได้ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ ใครที่ชอบกินทุเรียน บุฟเฟ่นะ ก็น่าจะต้องมาจัดกันแล้วล่ะนะครับ สงสัยเภสัชอุกี้ต้องมาโปรโมทของอันนี้แน่ๆเลยอะที่เราเห็นกันเมื่อกี้เนี่ย น่าจะโปรโมทตัวนี้นะ มีราคาบอกด้วยนะครับ นี่นะ มาส่งท้ายคลิปนี้กันด้วย ชั้นบรรยากาศชั้นล่างของไอคอนสยามกันดีกว่านะครับ ชั้นล่างก็เป็นโซนอาหารนะครับ แน่นอนว่าคนก็ค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีขายพวกเครื่องประดับพวกแชมพูเอ่อ เครื่องบูชาทั้งหลายนะฮะสร้อยคอกำไลมีหมดเลยนะ ตรงจุดนี้นะ ก็ทางหน้าทางนู้นนะครับ ก็จะเป็น พวกของขายของกินกันนะ คนก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้นจะว่าให้ไปจะพบเป็นของกินนะครับ มีทั้งผลไม้ลูกชิ้น นะฮะ มีกัน ออกธีมแนวเป็นทรงไทยๆนะฮะ นี่อันนี้ก็เป็นทุเรียนนะ โอ้โห เหลืองสวยเลยน่ากินเลย นะครับ มีกุ้งด้วยโอ้ยดูดิ นี่เป็นกุ้งแม่น้ำเผานะ กุ้งมังกรด้วย ตอนนี้นี่คือเขาเรียกไงเป็นเราไม่ต้องไปถึงทาง เอ่อชลบุรีหรือนู่นแล้วนะครับ มีกุ้งมังกรมาขายถึงที่เลยนะฮะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็น มะม่วงสุกนะครับ แน่นอนว่าต้องขายคู่กับข้าวเหนียวนะครับผม แล้วก็น้ำกะทิ เป็นคู่กันโอ้โหอร่อยอย่าบอกใครเชียวนะฮะ จากอาหารเมื่อกี้นะครับก็มาเป็นพวกเสื้อผ้าอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็มีขาย ผสมผสมกันนะ แยกเป็นโซนๆไปนะครับ ตอนนี้ก็จะให้ธีมย้อนยุคหน่อยๆนะฮะ แต่ว่าคงไว้ซึ่งแบบว่าความเป็นไทยนั่นเองนะครับ ข้างหน้าตรงนี้ก็เป็นทางออกไปข้างนอกนะครับซึ่งเราจะไม่ออกนะฮะเราจะไปทางซ้ายแทนนะครับ ช่วงร้อนๆอย่างนี้นะ ใครไม่รู้จะไปไหนก็มาเที่ยวมานี้ก็ได้นะ อ่าคลายร้อนได้เหมือนกันนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก ขนมนะฮะ ขนมกาแฟเครื่องดื่มนะครับ นี่จะเป็นพวกขนมขบเคี้ยวนะ เป็นดอกแดงขนมไทยๆ นะครับ ก็จะมีหลายๆคนนะก็มีการแต่งเป็นชุดไทยนะครับ หรือว่าก็เป็นเสื้อลายดอกก็มีนะฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นสายไหมนะ อืม อันนี้ขนมจีบนะฮะ นี่เป็นพวกขนม ต่างๆนะทุกคน ฝั่งนู้นเหมือนจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ น่าจะนะ ผมไม่แน่ใจว่าใช่ไหมอ่ะ คล้ายๆนะครับ มีพวกผักออร์แกนิกด้วยนะ มีพวกส้มพวก ผลไม้ต่างๆด้วยนะฮะ Tasty Thailand ผมว่าน่าจะใช่นะ ขายกับพวกของไทยๆนะครับ อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะ เป็นงานแบบงานฝีมือนะครับ ของในไทยๆเช่นกันนะ พอดีครับ เมื่อกี้ผมเห็นมีบูธให้ฟรีก็เลย แอบหยิบ ไปตานมาแป๊บนึงนะครับ อันนี้เขาเป็นชิมฟรีนะ ชิมฟรีนะครับ อ่าไปต่อไปต่อ ของกินมีค่อนข้างหลากหลายนะครับ อันนี้เป็นน่าเป็นบาร์บีคิว อ่าใช่เป็นบาร์บีคิว นะครับ ของกินมีหลากหลายแนวเลยนะ อันนี้ก็เป็นพิซซ่านะครับ พิซซ่าชีสเบรดนะครับ มีเหมือนกันนะ ตอนนั้นก็เป็นทุเรียนนะครับ มีขายแตงโมด้วยนะฮะ แตงโมลูกยักษ์เลยนะครับ ใครไม่อยากกินเป็นชิ้นแบบปั่นก็มีนะ บรรยากาศภายในไอคอนสยามวันสงกรานต์หรือวันที่ สิบสาม เมษายนนี่ครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าจะชอบกันในคลิปนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวไงที่ผมก็ชิมเจ้าไปนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเป็นตัวกลับแล้วนั่นเองนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้าต่อต่อก็กดแชร์ และกดติดตามคลิปใหม่ๆที่ผมจะเอาลงกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ